เข็มทิศชีวิตสอง ตอนหก สร้างชีวิตจากคำพูด มีคนทดสอบพูดกับน้ำ คำพูดดีงามทำให้ภาพถ่ายขยายของผนึกน้ำเรียงตัวกันอย่างงดงามราวกับเพชร คำพูดร้ายเกลียดชังทำให้ผนึกของน้ำเศร้าหมองไม่เป็นระเบียบ ชีวิตของเรา ทุกอย่างที่เราพูด เข้าหูเราเอง เราสร้างชีวิตเราจากความตั้งใจและเบื้องหลังการกระทำและสิ่งที่พูดออกมา เราพูดความจริง ความดีงามสร้างประโยชน์เกื้อกูลชีวิตผู้อื่นให้เกิดความสามัคคี พูดอย่างเห็นความดีในผู้อื่นในตัวเอง พูดเรื่องราวที่เป็นประโยชน์เป็นสาระต่อชีวิตตัวเองและผู้อื่นด้วยถ้อยคำสุภาพจริงใจ แม้ในยามที่แจ้งความผิดของผู้อื่น เราต้องพูดกับเขาหรือผู้รับผิดชอบเกี่ยวข้องโดยตรง โดยความเมตตาปรารถนาดีเพื่อให้เกิดการพัฒนาเกื้อกูล เกิดสิ่งดีงามขึ้นในสังคม หลังพื้นฐานก็คือ ถ้าจะพูดความไม่ดีของใครให้พูดกับเจ้าตัวโดยตรง แยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นออกจากเรื่องราว ความปรุงแต่งในหัวของเรา การที่เราพูดพันธนากับคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเจ้า จะเกิดจากเราไม่รู้ว่ามันเป็นความเท็จหรือความจริง เรากำลังขาดกลัวมีความไม่บริสุทธิ์ในจิต มีปัญหาที่ไม่สะสางในชีวิตตัวตัวเอง เลยย้ายความสนใจไปเรื่องคนอื่น หัวใจสำคัญคือแยกความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงออกจากความคิดปรุงแต่งของตัวเราเอง คำพูดช่วยชีวิต เวลาที่เราเกิดความรู้สึกด้านลบๆ ให้เรารู้ตัวให้เร็วที่สุด ใส่ใจที่จะรู้ทัน ก็จะรู้ทันเร็วขึ้นเรื่อยๆ อย่าพนงความคิดอกุศล อย่าชะล่าใจว่าเรารู้ทัน ถ้าเห็นมันอยู่นานมากบ่อยๆ แสดงว่าเรามีการใส่พลังความคิดความรู้สึกนั้น ไม่ว่าจะต่อตัวเองหรือคนอื่น เช่น ถ้าเราเกลียดคนคนหนึ่ง ภาพการกระทำไม่ดีของเขาโผล่มาบ่อยๆ ให้เราแค่รู้ยอมรับมัน เราสามารถใช้ความช่วยเหลือจากคำพูดโปรแกรมสมองเราใหม่ให้อยู่ในคลื่นของความเมตตาดีงาม เช่น ขอให้คุณมีความสุข ตื่นรู้ในสิ่งที่คุณทำ ให้คุณได้มีโอกาสเรียนรู้ได้รับสิ่งที่ชีวิตคุณต้องการ เป็นผลดีกับชีวิตคุณจริงๆ การใช้คำพูดที่ดีงามเป็นตัวช่วยในยามที่จิตใจเราไม่มีกำลัง พระราชาหูทิพย์ พระราชาองค์หนึ่งมีฤทธิ์สามารถได้ยินเสียงสิ่งที่คุณ สิ่งที่คนคิดในใจ แต่ไม่มีใครรู้ วันหนึ่งพระองค์อยากออกไปชมเมือง จึงปลอมตัวเป็นชาวบ้าน เดินดูชีวิตผู้คน จนเหนื่อยเลยนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เศรษฐีผู้หนึ่ง ถือห่อเงินทอง เดินมาจากหมู่บ้านหนึ่งไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง ในใจกลัวโจรจะเข้ามาปล้นที่สุด เห็นพระราชานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ก็เพ่งดูว่าเป็นโจรหรือเปล่า พอเห็นถนัดก็โล่งใจ คิดในใจว่า เออ นี่ไม่ใช่โจร ดูท่าจะเป็นคนที่เพิ่งถูกโจรปล้นมาแน่แท้ ทั้ง เอ่อ ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่เหลืออะไรเลย เรารีบไปกันดีกว่า เผื่อโจรวกกลับมา พระราชาก็ฟังไว้เฉยๆ แดดยิ่งร้อน เลยถอดเสื้อผ้าลงไปยืนแช่ในน้ำใกล้ต้นไม้ใหญ่ คนเมาคนหนึ่งเดินผ่านมา เห็นพระราชาอยู่ในน้ำก็หัวเราะ นึกในใจว่า อ๋อ เราเนี่ยเมา เมาแอทั้งวันก็ยังดีกว่าเจ้านี่ เมาจนตกน้ำไปเลย รีบไปดีกว่า เดี๋ยวตกน้ำไปอีกคน พอคนเมาเดินจากไปพระ เอ่อ เดินจากพระราชาไป พระราชาก็ขึ้นจากน้ำมานั่งหลับใต้ต้นไม้ใหญ่ มีนักบวชผู้ทรงญาณเดินผ่านมา พอเห็นพระราชานั่งหลับตาก็รำพึงในใจว่า บุคคลผู้นี้เป็นผู้ทรงญาณสูงสุด เป็นบุญของเราเหลือเกินที่ได้ผ่านผ่านมาพบ แล้วก็เดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรามองคนอื่นเห็นโลกจากสิ่งที่เราเป็น คุณสมบัติของความดีงามของเรา ชื่นชมให้คนอื่น เพราะเรามีสิ่งนั้นอยู่ในตัวเรา เห็นโลกจากจุดที่เรายืน ถ้าเรามาจากความคิดมุมมองที่ไม่ดี เห็นโลก เห็นตัวเรา หรือเห็นคนอื่นไม่ดี เราจะเห็นแบบนั้น คิดแบบนั้น พูดออกไปแบบนั้น เราก็กำลังสร้างโลกไม่ดีขึ้นมาใหม่ โลกไม่ดีปรากฏตรงหน้า เรารู้สึกไม่ดี คิดไม่ดี พูดไม่ดี ก็สร้างโลกที่ไม่ดี วนเป็นวงจรที่ไม่ดี ตอกย้ำ เอ่อ ตอกย้ำลึกลงในจิต เอ่อ เรียกว่าจิตใต้สำนึกของเราคือจิตวิญญาณของเรานะผม หน้าที่ของเราคืออะไรปรากฏขึ้นตรงหน้า มีสติรู้ทัน เลือกความคิดคำพูดการกระทำที่เกื้อกูลให้ในสถานการณ์และเหตุการณ์ ผู้คนแวดล้อมและตัวเราเองได้รับประโยชน์ มีชีวิตที่ดี มีความสุขมากขึ้น การที่เราพัฒนาการเห็นของเรา เห็นว่าเป็นโอกาสและความเป็นไปได้ทั้งหมด ทุกอย่างที่ดีงามเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราอ่อนน้อมยอมรับ พร้อมเรียนรู้สิ่งที่ชีวิตส่งมาให้ และพร้อมจะสร้างมันให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา การที่เราสร้างโลกที่ปรากฏต่อเราเป็นโลกที่ดีงาม เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้นั้น นั่นคือเราเห็นโอกาสช่องทางปรากฏตรงหน้า เราเลือกการตอบสนองที่ดีงาม ก็ยิ่งได้รับโอกาสพัฒนาได้รับสิ่งดีๆ ยิ่งขึ้นไปอีก แต่ถ้าเราสะดุดความอ่อนแอภายใน เกิดจากความไม่บริสุทธิ์แม้เพียงเล็กๆภายใน เราก็จะเพ่งการเพ่งโทษ เกิดการเพ่งโทษนะครับผมก็คือกล่าวโทษเองก็คือมองผิด เห็นผิด ทำผิด พูดผิดจากเล็กๆ แต่ไม่รู้ตัว มันจะพาเราไปในวงจรโลกไม่ดี คนไม่ดี เหตุการณ์สถานการณ์ไม่ดี ชีวิตไม่ดี พอรู้สึกไม่ดี ก็เห็นโลก สร้างโลกไม่ดีตามที่เราเห็น เขาเอ่อเข้าวงจรชีวิตไม่ดี ดึงดูดคนที่ไม่ดี เหตุการณ์ไม่ดี เข้ามา เอ่อ เข้ามาในชีวิตของเรา จนกว่าจะเดือดร้อนเจ็บปวดพอ เรียนรู้พอ จนรู้สึกตัว ยอมเปลี่ยน ยอมเรียนใหม่ เลือกใหม่ เริ่มต้นวงจรใหม่ที่งดงาม สิ่งที่เราเชื่อกับสิ่งที่ทำ ทุกคนเชื่อในความดี การทำดี ทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม แต่บ่อยครั้งที่เราเผลอลืมเชื่อลืมเชื่อมโยงการกระทำของเรากับความชอบดีชั่ว ผู้หญิงคนหนึ่งมีจิตใจดีงาม ปรารถนาในทุกชีวิตมีความสุข ปราศจากความทุกข์ การเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ยกเว้นเรื่องที่เธอรักและมีความสัมพันธ์กับผู้ชาย ซึ่งมีภรรยาและลูกที่รักเขา รอเขากลับบ้านทุกเย็น คนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนดีมีคุณธรรมรักครอบครัวของตนเอง เป็นผู้รับผิดชอบดูแลส่วนหนึ่งของยานอวกาศ Challenger ยอมปล่อยให้องค์การนาซาปล่อยยานออกสู่อวกาศ ทั้งที่มีคน เอ่อ ทั้งที่มีคนบางคนในทีมทักท้วงว่าอุปกรณ์บางชิ้นทำงานไม่สมบูรณ์ แต่เมื่อถูกสั่งให้มอง อ่า แบบนักธุรกิจผู้ถือหุ้น หยุดมองแบบวิศวกร เขาก็ปล่อยให้ยานอวกาศ Challenger ออกไปและระเบิด บริษัทผลิตรถยนต์แห่งหนึ่งรู้ว่าชิ้นส่วนในรถยนต์ของตัวเองมีปัญหา พวกเขาประเมินจำนวนรถยนต์ที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ค่าความเสียหายที่ต้องชดใช้ รวมเป็นตัวเลขน้อยกว่าที่จะเรียกรถทั้งหมดกลับมาแก้ไข พวกเขาจึงไม่เรียกรถกลับมา ปรากฏว่ารถเหล่านั้นเกิดระเบิดขึ้นในจำนวนที่คาดไม่ถึง บริษัทต้องชดใช้ค่าเสียหายสูงจนแทบล้มละลาย แต่ที่มากไปกว่านั้น และไม่มีอะไรมาทดแทนได้คือ ชีวิตของคนที่สูญเสียไปในเหตุการณ์ระเบิด เด็กหลายคนต้องเอ่อกำพร้าพ่อแม่ คนมากมายต้องสูญเสียคนที่เรารัก คนหลายคนหมดโอกาสที่มีลมหายใจ โรคทางใจ สิ่งที่คนเป็นโรคเรื้อรัง เป็นอัมพาต กลัวที่สุดคือ กลัวหมดความรู้สึก ความเอ่อกลัวความไม่เจ็บป่วย แต่เวลาที่เราหมดความรู้สึกต่อความทุกข์ยาก ความเจ็บป่วยของผู้อื่นจากการกระทำของเรา กลับไม่กลัวเป็นโรคเรื้อเอ่อหรือเป็นโรคเรื้อทางจิตนะครับผม เป็นอัมพาตทางใจนะครับ เราผิวเผินกับผลของการกระทำของเราต่อความเจ็บช้ำในชีวิตผู้อื่น เพราะเราฝึกทำใจให้ไม่สน ตั้งแต่เรื่องที่คนทั่วไปทำเป็นปกติในชีวิต เช่น ตอนที่ไปยืมเลือกปลาในตู้ให้เขาทุบหัว เชือดมันมาทำเป็นอาหารให้เรากินต่อหน้าต่อตาไม่สนว่ามดแมลงวันยุงจะรู้สึกอย่างไร แล้วค่อยๆพัฒนาไปสู่ชีวิตที่ใหญ่ขึ้นใกล้ขึ้น จนสุดท้ายเราเริ่ม ผิวเผินกับชีวิตที่ผูกพันใกล้ๆ หัวใจเราเอง เวลาที่คนสะอาดเริ่มทำผิด บทเรียนจะแรงและเร็ว ไม่ต้องอดควร เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราสอนง่าย คนที่ทำผิดหนัก ธรรมชาติปล่อยให้ฮึกเหิม ปล่อยให้ขึ้นไปสูง เพื่อให้ลดเอ่อเพื่อให้ได้รับบทเรียนนะผม บทเรียนอย่างหนักๆ ตกลงมาจากที่สูงจะได้ หลาบจำ เรียนรู้เติบโต เพราะธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใคร ทุกคนมีพุทธภาวะ มีศักยภาพสูงสุดที่จะตื่นรู้ ธรรมชาติจึงให้บทเรียนที่พอเหมาะกับ พอเหมาะพอดีที่บุคคลสมควรจะได้รับในเวลาที่เหมาะสม หนักพอที่จะยอมกลับมาเรียนรู้ใหม่และเติบโตใหม่อย่างงดงาม ชูศรีกับชูใจ ชูศรีถูกคนที่เธอโกงไปใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง จนเธอเสียหาย ชูศรีลุยกลับ แฉความจริงทั้งหมด เล่นคืนให้ตายไปข้างหนึ่ง เพื่อกู้ชื่อเสียงของตนเองคืนมา ชูใจโดนเหมือนกัน แต่ชูใจ สงบนิ่งไม่โต้เอ่อไม่ตอบโต้นะผมไม่ตอบโต้แล้วก็หยุดพิจารณาภายในตัวเองตั้งแต่รากเหง้าว่ามีคุณสมบัติอะไรภายในที่ดึงดูดคนแบบนี้เหตุการณ์นี้เข้ามาในชีวิต การที่คนคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราแสดงว่าเขาต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบการที่เขาแสดงตัวตนออกมาตัวเขาเป็นเพียงสื่อช่วยชี้ให้เราเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจเราเราจะเรียนรู้ความเอ่อเรียนรู้แล้วละคุณสมบัติไม่ดีอันนั้นเสีย ถ้าเราไม่เรียเอ่อไม่เรียนรู้หรือเหมือนเราไม่ยอมสอบเลื่อนชั้น เราจะดึงดูดเรื่องแบบเดิมๆคนเดิมๆกลับมาอีกเพื่อมาสอนเรื่องเดิมจนกว่าเราจะยอมเรียน จนเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเปลี่ยนชีวิตตอบสนอง วิธีทำ พูดคิดตอบโต้เวลาที่เราต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตเราต้องเปลี่ยนที่เหตุไม่ใช่ที่ผล เหมือนที่เราไม่ชอบเพลงที่ได้ยินเราต้องไปเปลี่ยนแผ่นซีดีเพลงในเครื่องเล่น ไม่โชว์เออไม่ใช่มาโวยวายกับเสียงเพลง นะครับผม ชูใจอ่อนน้อมกับสิ่งที่เอ่อสิ่งที่ชีวิตส่งมาให้ หยุดวุ่นวายกับ การป้องกันปกป้องตัวเอง ค้นลึกลงไปในภายในเพราะในเหตุการณ์ จักรวาลมีของขวัญให้เราเสมอเราต้องนิ่งพอที่จะเห็นข้อความเห็นของขวัญที่จักรวาลตั้งใจมอบให้ชูศรีกระโดดออกไปตอบโต้ทันทีเป็นเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำได้ใช้ฝีมือจัดการแก้ไขชื่อเสียงภายนอกออกไปซะ กันคนละมัดทันทีอาจจะช่วยแก้ไขชื่อเสียงภายนอกได้หรือไม่ได้ไม่แน่แต่จิตวิญญาณภายในเธอรู้ดีว่าเธอกลายเป็นเหมือนเขาอยู่ในเกมเดียวกันไม่ดีเท่ากันทันทีการออกไปแสดงความไม่ดีของเขาเพราะความเดือดร้อนในใจของเราอาจจะรักษาชื่อเสียงไว้ได้แต่กลับกลายเป็นว่าเนื้อแท้เรา ไม่ดีจริง สิ่งไม่ดีคนไม่ดีแสดงตัวเอง ออกมาให้เรารู้ดีแล้วเพราะทุกอย่างเกิดขึ้น ให้เราเรียนรู้บางอย่างและมีชีวิตที่ดีขึ้น ยึดมากรักมากเหตุการณ์อกหักที่ต้องแรงมากเราต้องยอมรับปล่อยความยึดถือ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเราต้องมีศรัทธาในกฎของธรรมชาติทุกอย่างที่ปรากฏมีเหตุ มีต้นตอมาจากใจเราเองแก้ไขจากใจเราก่อนแล้วทุกอย่างภายนอกจะเปลี่ยนตาม มุ่งมั่นกับการขัดเกลาในใจเราจริงๆแล้วเราจะได้ผลเดี๋ยวนี้ทันทีเป็นความอบอุ่นในจิตวิญญาณเป็นของจริงที่ใครก็มาขโมยไปไม่ได้ แล้วขอแล้วของจริงนะผมที่ดีงามในใจเรานี้แหละ ที่จะเนรมิตสิ่งดีงามภายนอก ที่สอดคล้องกับความดีงามภายใน ชูใจ นิ่งสงบ แผ่ความรักออกไปก็เอ่อออกไปกว้างๆ วันนั้นเองมีคนมาเอ่อติดต่อขอซื้อผลงานของเธอ ไปเปิดเผย เธอกำลังมีความสุข ปรารถนาจะมอบสิ่งที่ดีงามให้ผู้อื่น เธอให้ราคาที่คนซื้อตกใจกลัวว่าเธอจะไม่ได้กำไร แต่ชูใจมอบให้เพื่อประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้อื่น ครั้งนั้นชูใจได้รับทั้งกล่องทั้งเงินมากเกินกว่าที่เธอและใครๆจะคาดคิด ชูใจพบว่าเวลาที่คนโกงเราทำร้ายเรา เธอเองนี่แหละที่จะเปิดโอกาสเปิดช่อง ไว้ว่างใจ และหลวเอ่อละหลวม ไม่ปกป้องตัวเอง ไม่รอบคอบ สร้างแรงจูงใจให้เขาโกง ให้เขาหลอก ให้เขาทำ เพราะฉะนั้นเธอต้องรับผลเพื่อเรียนรู้ใหม่ และเติบโต เขาจะพูดอย่างไรก็ได้ แต่ระหว่างเขากับเธอ เขารู้ เธอรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ความในใจของเขานั่นแหละ ที่มันกดเอ่อมันกัดลอดเอ่อกัดกร่อนนะผมเหมือนกับมะเร็งที่เกาะกินจิตใจเขา ถึงเธอเงียบ เขาก็จะยิ่งทำร้ายมาก เพราะเวลาที่เรารู้ว่า อ่ากำลังใส่ร้ายผู้อื่น เขาจะกลัว ยิ่งกลัวมากก็จะยิ่งเอ่อกระทืบแรง เพื่อให้เอ่อเธอได้เอ่อโง่เอ่อเขาเรียกว่าโงหัวไม่ขึ้นนะผมมาสู้ไม่มาสู้ไม่ได้ เหมือนคนตีงูไม่ใช่เพราะพิษงู แต่ความกลัวในใจตนเอง ชูใจ รู้ดีว่าเธอเป็นคนมีศักยภาพมาก เธอยิ่งต้องอดทนมาก อดทนนาน เพราะเขาจะดิ้นทำลาย จนกว่าเขาจะหายกลัว เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ภายใน ใจเขาเองนั่นล่ะ ไม่ใช่เธอที่จัดสรรทุกอย่างที่เขากลัวมาให้ คู่เอ่อคู่ควรสมกับที่เขาเป็นจิตวิญญาณของเขาที่หวาดกลัวหดเอ่อหดเล็กลงถึงที่สุดนั่นแหละ ทำให้ทุกอย่างที่เขากลัวเกิดขึ้น จิตวิญญาณดึงดูดสิ่งที่ไม่เป็น ทั้งที่รักและกลัว ซึ่งไม่ใช่เรื่องอะไรของชูใจ เธอไม่มีหน้าที่ไปเร่ง ให้มันเกิดขึ้นเร็วๆ เพื่อสนองความสนใจของเธอเอง ไม่ว่าด้วยข้ออ้างอะไรก็ตาม ชูใจรู้ดีว่าเรากำลังเอ่อเราจะเอ่อหวาดหวั่นในสถานการณ์เหตุการณ์การกระทำ คำตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่น ใช้ชีวิตโดยจุดอ้างอิงของความ ความเป็นเราจากสิ่งภายนอก คำพูดของคนอื่น ตราบเท่าที่เราจะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าข้างในเราดีจริง เมื่อไรที่เราเห็นชัดเจน ขัดเกลาตัวเองจนเอ่อแม่นจริงๆ มั่นคงในความจริงภายในตัวเอง และรู้ชัดเข้าใจในสิ่งที่บงการคนอื่น เราจะเป็นอิสระมั่นคง เรากระทบกระเทือนจากเสียงข้างนอก ตราบเท่าที่เราไม่มั่นใจในความดีงามของตัวเอง เมื่อรู้ชัดถึงสิ่งที่เราเป็น เราจะเป็นอิสระจากสถานการณ์ภายนอกทั้งปวง เธอรู้ว่าเวลาที่เหตุการณ์ไม่เรียบ ไม่เงียบ ไม่หยุด เพราะเธอเงียบภายใน แต่ภายนอกไม่เงียบจริงๆ ยังต่อสู้ด่าทอนอยู่ภายใน เมื่อไรที่เธอเงียบทั้งข้างนอก เงียบทั้งข้างในนั่นล่ะ เมื่อทุกอย่างหายไปจากใจ มันจึงจะหายไปจากชีวิตของเธอจริงๆ ชูใจฝึกดับไฟที่กำลังไหม้หัวใจของเธอเอง ให้อภัยไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อตัวเอง เพื่อให้เธอมีชีวิตก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงและมีความสุข มีคนถามเธอว่าวิธีแก้แค้นที่ดีที่สุดคืออะไร เธอตอบว่าคือการวางเขาลงแล้วมีชีวิตที่มีความสุขที่สุด ประสบความสำเร็จที่สุด เธอเคยไม่ลบ เพราะไม่แน่ใจว่าลบกับยักษ์ใหญ่แล้วจะชนะ แต่เธอรู้ว่าการหยุดแบบนั้นไม่สะอาดพอ วันนี้เธอรู้ว่า ถึงลบชนะก็ไม่ลบไม่มีประโยชน์อะไรที่จะใส่พลังไปในทาไปในการทำลาย โลกนี้กว้างใหญ่ มีที่ยืนพอที่เราและเขา คนเรามักจะหาทางทำลายคนที่เราเกลียด เวลาได้ยินเสียงใครพูดถึงชื่นชม เขาเราจะทนไม่ได้ ไม่อยากให้คนที่เราไม่ชอบได้เติบโต นั้นเป็นใจที่สร้างให้ชีวิตหดเล็กคับแคบ เพราะเป็นใจที่มองเห็นว่าโลกเล็กคับแคบขาดแคลนไม่เพียงพอสำหรับทุกคน เป็นสนามพลังที่เป็นลบพาชีวิตเข้าสู่เรื่องลบๆ ไม่ต้องอธิบาย เพื่อนของคุณไม่ต้องการคำอธิบาย และถึงอย่างไรศัตรูของคุณก็ไม่เชื่อคุณด้วย เอลเบิร์ต ฮับบาร์ด ใจที่รู้ว่าโลกนี้มีความสุขใหญ่กว่าเหลือเฟือ จะไม่เอาตัวเองไปในสนามพลังของการทำลาย แต่จะมุ่งพลังไปที่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์ดีงาม โลกนี้กว้างใหญ่เพียงพอ คนที่ทำลายทำไม่ดี เป็นเพียงจุดดำๆเล็กๆจุดเดียว ชีวิตยังมีจุดสีฟ้า สีชมพูมากมายให้เราชื่นชม และ เอ่อ และได้สร้างชีวิตเราจากสิ่งที่ดีงาม ชูใจเรื่องเส้นทางแห่งความสุข มีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้ ปรารถนาให้เขาได้รับสิ่งที่ดีงามที่จะเกื้อกูลชีวิตเขาให้เติบโต เพราะเธอรู้ความลับว่าใจที่ปรารถนาดีอย่างแท้จริงของเธอนั่นแหละ เป็นกุญแจไขประตู พาเธอเข้าสู่กระแสคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล เป็นความสุข ความโชคดี เติบโต มีพลัง เป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่น กว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีประมาณ เดี๋ยวเราจะมาต่อบทต่อไปกันนะผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน หากข้าพเจ้าสื่อออกมาฟังให้พี่ให้ทำให้พี่ทุกท่านนะครับผม ไม่เข้าใจไม่เกิดความกระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวข้าพเจ้า และพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมครับ ขอบพระคุณครับ